สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังอยู่ทางสถานีวิทยุนะคะอุ๋งอิงและทีมงานไทย-เอเซี่ยนเน็ตเวิร์กจำกัดนะคะวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดยโสธรนะคะมาติดตามมาเยี่ยมเยียนละนะคะสำหรับผู้ที่ได้ลองผลิตภัณฑ์แครี่คาวตองนะคะวันนี้อุ๋งอิงก็ได้นั่งกับคุณพ่อแล้วนะคะว่าท่านได้ลองนะคะเป็นยังไงบ้างและก่อนที่ท่านจะได้มาลองแครี่คาวตองมีปัญหาด้านสุขภาพยังไงนะคะสวัสดีคุณพ่อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ใช้ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะนะคะเขาบอกอีสานบ้านเฮานี่ล่ะคุณพ่อชื่อหยังคะ
ครับผม ครับผมถนัดดีครับ ผมชื่อศุภกร สามพร้าวชนะครับผม
อืมอยู่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองสาม
ค่ะ
หมู่สามตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับผม
ค่ะอ่าคุณพ่อตอนทำก่อนเนาะว่าเฮ็ดอาชีพอีหยังอยู่
อ๋อผมกะ สมัยก่อนผมก็อยู่กรุงเทพครับผม
ค่ะ
อยู่กรุงเทพเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนี่แหละ
อื
นะครับผม
ม
พอดีหลานชายนะครับเพิ่นมาแนะนำธุรกิจผมก็เลยขึ้นจากกรุงเทพมาได้สามสี่เดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เฮ็ดธุรกิจของเพิ่นว่ามันดีผมก็เฮ็ดมาระยะหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ของบริษัทไทย-เอเซี่ยนเน็ตเวิร์กนี่แหละครับผม
อื ม
ดีผมเฮ็ดเพราะว่าผมใช้สินค้าแล้วมันดีไหมครับ
ค่ะแล้วก็ปัญหาในด้านของสุขภาพก่อนที่คุณพ่อจะได้มาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาด้านสุขภาพอันใดแหน่คะ
ครับผมโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นก็บ่เป็นนำหมู่
ค่ะ
บัดแนวสิเป็นเป็นแม่นเป็นริดสีดวง
อืมเป็นริดสีดวง
ครับผม
เป็นบอกเป็นระยะใดบ่ค่ะว่าถึงขนาดว่าจั่งใดพ้นมาแล้วหรือยังประมาณนี้
ครับผมมันมันจะพ่นออกมานะครับ
อื
พ่นออกมายาวประมาณจักเส้นหนึ่งนี่แหละ
ม ได้เซนหนึ่งแล้ว
ครับผมบัดทีนี้มัน
ค่ะ
อาการของมันก็คือเวลาเวลาเฮาหนักนี่แหละครับผม
ค่ะไปเข้าห้องน้ำ
ครับผมของน้ำเลือดมันจะไหลออกมาเลยไหมครับผมมันจะ
อืม
มันจะบ่บ่รู้ตัวเลยว่ามันเลือดมาจากไสผมก็งงอยู่
คือคืออาการเจ็บมีบ่คะมีเจ็บร่วมด้วย
มันก็มีระคายอยู่ครับระคายเคืองบัดทีนี้พอแต่มันเลือดผมก็เลยค้ำเบิ่ง
อืม ค่ะ
เอ้าอีหยังมันเป็นมันเป็นติ่งนะครับเป็นติ่ง
อืมเป็นติ่งเอ่อออก
ครับผมมันพ่นออกมานะนะครับผม
พ่นออกมา ค่ะ
เอ้านี่บอกเขาเอิ้นริดสีดวงผมว่าผมก็งงอยู่ผมบ่เคยบ่
ค่ะ ก็ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นเนาะอาจจะเห็นแรกๆอาจสิตกใจเป็นหยัง
ครับผม ครับผม ตกใจผมว่ามันห้วยใส่ใส่ใส่มันไหลซั่นบ่ผมว่า
<laughs> ใส่ไหลหรือว่าใส่พ่นออกมา
ครับผมโอ้ผมก็งงอยู่
ค่ะ
พอแต่ไปถามผู้นั้นผู้นี้โอ้นั่นล่ะริดสีดวงเพิ่นว่าครับผม
ก็ถือว่าคันคันเพิ่นเพิ่นพ่นออกมานี่ก็ถือว่าระยะที่มันกำลังจะเริ่มแล้วเริ่มแรงแล้ว
ครับผมครับผม
อืม
เป็นแข็งๆไหมครับ
เป็นหัวแข็งๆแม่นบ่คะ
ครับผม เฮาทายนี่เลือดมันจะไหลออกมาไหมครับผมก็ตกใจว่าเอ๊ะใส่ขาดบ่เนาะผมว่าเราคือบ่กินน่ะนะผมผมก็งงอยู่ครับผม
ค่ะดูคุณพ่อก็เป็นคนสิมีแบบสุขภาพแข็งแรงเนาะเป็นคนแบบเห็นย่างก็กระปรี้กระเปร่านะคะอ่าคุณพ่อรู้จักแครี่คาวตองมาจั่งใดน้อ
ครับผมครับ ครับผมครับ อืมนี่แหละ
ผู้ใดแนะนำมา
นี่แหละ ตัวนี้แหละที่ผมเขามาเฮ็ดธุรกิจนี่ครับผม
ก่อนที่จะ ค่ะ
กับหลานชายที่เพิ่นเพิ่นเป็นนายทหารอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับเพิ่นอยู่กองบัญชาการกองทัพไทยนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมายโสเพิ่นก็มาแนะนำพี่น้องนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเพิ่นว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้วนะผมก็มาสัมผัสเบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็ถามเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละผมก็ว่าผมบ่ได้เป็นหยังนะผมแข็งแรงดี
เคย ค่ะ อืม
เหล้าก็บ่กิน
ค่ะ
ครับผมกินแต่ข้าวกับน้ำบัดนี้นี่ผมก็เลยว่ามีมีแนวหนึ่งอยู่แต่ว่าถ่ายเป็นเลือดเด้ครับผมว่า
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าตกใจหลายอยู่ถ่ายเป็นเลือดโอ้ยบ่แม่นริดสีดวงบ่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บ่รู้ผมก็เว้ากันว่าแม่นแล้วริดสีดวง
อืม
ผมก็เลยถามเพิ่นว่าเอาสินค้าตัวใดมีแก้ริดสีดวงไหนผมว่าผมบ่รู้สินค้านะครับผมบ่รู้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเอาลองลองตัวนี้เบิ่ง
อืม
นะครับถ้าริดสีดวงตัวนี้เบิ่งแค่รีข้าวตองนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ครับผม
หลังจากที่คุณพ่อได้ลอง
ครับผม
ครั้งแรกเป็นจั่งใดคะ เอา ที่ว่ากินแรกแรก วิธีกิน กินครั้งแรก กินก่อน กินหลัง กิน
ครับผมเพิ่นแนะนำให้กินว่าเพิ่นให้ให้กินก่อนกินข้าวว่าซั่นเช้ากับแลงเด้อนะ
ค่ะ
ผมก็ซื้อมานะครับตอนนั้นซื้อมากินประมาณครึ่งขวด
ค่ะ
ครึ่งขวดนี่ผมรู้สึกว่ามันมันจะยุบ
อืม
นะครับมันจะค่อยยุบยุบหดหดเข้าไป
ค่ะ
เลือดที่เคยไหลมันก็บ่ไหลเห็นไหมครับเลือดที่เวลาเฮาถ่ายเฮาหยังนี่โทษนะครับเวลาเฮาหนักหั่น
อ๋อ ค่ะ
มันก็บ่ไหล
อืม
ผมก็สังเกตแต่เขาก็เลยที่มันเป็นติ่งออกมายาวๆนั่นครับผมมันก็ค่อยยุบยุบหายเข้าไปหายเข้าไปเอ้ามันแม่นของเพิ่นถือของเพิ่นแหละตัวผมว่านะผมก็มีความมั่นใจ
ติ่ง อ๋อ ค่ะ กินครึ่งขวดรู้สึกว่ายุบเข้าไป
ครับผมครับผม
อื ม
ประมาณวันที่วันที่กินมาได้เก้ามื้อนั่นแหละนะครับมาข้ามเบิ่งบัดนี้นะครับผมข้ามเบิ่งมันก็ยุบยุบยุบเข้าไปนะครับคือคือ
ค่ะ คือจั่งหด มันหดตัวเข้าไปแล้วอืม
ครับผม ถ้าเป็นแผลก็มันมันสิแห้งนะครับผม
ค่ะ
เลือดเฮาก็บ่อันนี้บ่ออกมาคือเก่าครับผมผมก็
บ่ออกมาคือเก่าแล้วอืม อาการระคายเคืองระหว่าง
ครับผมมันก็บ่มีนะครับผมก็มีความมั่นใจว่าเออมันก็ถือถือกับโรคภัยที่เฮาเป็น
บ่มีแล้ว อืม อืม
นะครับผมผมก็โอ้ผมก็อยากบอกเป็นวิทยาทานให้พี่ให้น้องฟังอยู่ดอก
ค่ะ
นะครับว่าโดยเฉพาะตัวผมนี่ผมเอาตัวผมเป็นเป็นเป็นตัวชี้วัดเลยว่าริดสีดวงนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้เลยครับผม
อ๋อ
ให้หลายกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมประสบด้วยเจ้าของครับผมฟันธงครับผมฟันธงเลย
ฟันธงเลยไป <chuckles> อืม
เพราะว่าผมเปลี่ยนด้วยตัวเจ้าของเอง
อืม คุณพ่อกินมาโดนแล้วยังคะ หลังจากมื้อที่ว่า
อืม
ได้รู้จักกับแครี่คาวตองมาน่ะค่ะ
ครับผม
ตอนนี้
ผมเริ่มต้นกินตั้งแต่ประมาณเดือนอ่าเดือนกันยามั้งครับกันยาครับผม
เดือนกันยาค่ะ
ก่อนปีใหม่ผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็สบายบ่มีโรคบ่มีหยังละอันเกี่ยวกับริดสีดวง
คุณพ่อกินมาแต่เดือนกันยาแล้วจนตอนนี้ก็ยังกินเป็นตัวเสริม
ครับผมครับผม ครับผมกินเป็นประจำเลยนะครับ
อืม ตอนนี้ก็คือหาย
ครับผม
ปกติแล้ว
ครับผมปกติคือเก่าครับผมบ่มีเลือดบ่มีหยังออกมามันก็ยุบยุบเข้าไปเหลือเดี๋ยวนี้ก็ประมาณก้อนไม่ขีดนิดเดียวนะครับผมมันมันจะยุบเข้าไปเองของมัน
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะให้ ให้คุณพ่อฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน
ครับผม
ว่าอ่าแครี่คาวตองนี่เป็นจั่งใดกินกับตัวคุณพ่อเป็นจั่งใดค่ะ
ครับผม ครับผมก็ฝากหาพี่หาน้องสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับ
ค่ะ
โรคตัวนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าโรคหรือบ่แต่ว่ามันเกิดได้กับทุกคนนะครับริดสีดวงทวารนี่ของผมนี่สิเป็นแค่หัวเดียว
ค่ะ อืม
ผมเคยมีหมู่มีพวกที่เขาเป็นหลายๆหัวนี่ก็เป็นคือกัน
ค่ะ
ผมก็แนะนำเขาเจ้ากินก็ทุกคนก็บอกว่าดีทุกคนก็บอกว่ามันหดโตมันอาการต่างๆที่มันเป็นมันก็หาย
ค่ะ
ผมอยากให้เป็นวิทยาทานให้เป็นบอกบุญกับพี่กับน้องนั่นนะครับผู้ใดเป็นบ่ต้องลังเลใจราคาก็บ่แพง
ค่ะ ราคาบ่แพง
ครับผมบ่แพงมันเป็นสินค้าที่ดีที่สุดร่างกายเฮาก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
คันอยากคันยังบ่เชื่ออยู่นั่นโทรหาผมก็ได้
ค่ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ผมก็มีเด้ครับผม
ค่ะอาจารย์ก็ให้คุณพ่อฝากเบอร์โทรเพราะว่าหลายคนฟังเอ้าละคือกันกับข่อยแท้ข่อยก็เป็นจั่งซี้อยู่
ครับผม
อยากจะโทรถามคุณพ่อว่าเอ๊ะกินจั่งใดวิธีกินนี่อ่ากินน้อยกินหลายส่ำใดก็ลองอ่าให้คุณพ่ออ่ามาลองถามคุณพ่อเบิ่งแล้วก็ให้คุณพ่อฝากเบอร์โทรแหน่ค่ะ
ครับผม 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 ครับเอ่อวิธีกินก็ง่ายๆมันจะมีแก้วให้เฮาพร้อมนะครับสำหรับแครี่คาวตอง
ค่ะ
ถ้าร่างกายเราปกตินี่ก็กินบ่ได้หลายพี่น้องบ่เกินยี่สิบซีซีนั่นแหละนะครับอยู่หั่นถ้ากินหลายมันเปลืองเพราะว่าคุณภาพมันดีอีหลี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับถ้าอยากสอบถามเรื่องราวศูนย์เก้าหนึ่ง
ค่ะ
สามสี่สอง เก้าเก้าศูนย์เก้า
ค่ะขออีกเทื่อหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง สามสี่สอง เก้าเก้าศูนย์เก้าผมสามารถอธิบายตัวผมเนี่ยพี่น้องแบ่งปันเป็นวิทยาทานกับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม
ค่ะมื้อนี้จั่งใดก็ขอขอบคุณคุณพ่อแล้วกันนะคะกับบริษัทไทยอาเซียนเน็ตเวิร์คค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม